สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามีสูตรการทำขนมสาคูสูตรโบราณอร่อยหวานหอมนะครับ มาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ส่วนผสมของเราก็มี1คือสาคูนะครับ 2นะครับ เป็นแป้งมันนะครับ 3เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับ 4เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ 5เป็นข้าวโพดต้มสุกครับ 6เป็นกะทินะครับ และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรานำสาคูนะครับ ลงไปทำการกวนในน้ำอุ่นๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้ไฟที่อุ่นๆนะครับ จนกว่า ลูกสาคูจะเป็นเม็ดนะครับ แล้วเราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเม็ดสาคูเนี่ยจะไม่เป็นสีขาวนะครับ และเราก็มาทำการเตรียมแป้งนะครับ แป้งมันผสมกับน้ำนะครับ โดยการคนให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะไปผสมลงในตัวเนื้อสาคูนะครับ และเมื่อสาคูได้ตามที่เราต้องการนะครับ เราก็ได้นำน้ำตาลทรายนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหวานให้กับตัวเนื้อสาคูนะครับ จากนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ใช้ไฟอุ่นๆนะครับ เมื่อความหวานของเนื้อสาคูเนี่ยหวานดีแล้วนะครับ เราก็จะนำแป้งมันนะครับ มาทำการผสมนะครับ และทำการคนนะครับ เพื่อให้เกิดความใสของตัวเนื้อสาคูให้น่าทานมากยิ่งขึ้นครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำเนื้อกับน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ มาใส่ลงไปในตัวเนื้อสาคูนะครับ และทำการคนอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อความกลมกล่อมและความอร่อยของเนื้อจะได้เข้าผสมกับตัวเนื้อสาคูนะครับ จากนั้นเราก็นำตัว ข้าวโพดต้มสุกของเรานะครับ มาผสมอีกทีนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีการกวนสาคูครั้งนี้นะครับ สาคูของเราก็เสร็จนะครับ พร้อมที่จะรับประทานแล้วครับ